สวัสดีครับ ไลฟ์สดวันนี้อื้อดีใจจังเลย มือถือใช้ได้ <laughs> เออวันนี้แบบเรานั่งดูข่าวเนาะข่าวที่มันฟีดฟีดขึ้นมายุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วสมัยก่อนเนี่ยประชาชนทั้งหลายนี่จะถูกปิดหูปิดตา ไม่รู้อ่ะเขาจะเอาข่าวอะไรมาเนี่ยเราก็เชื่อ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 มันเป็นโปรพกันด้าไงเป็นเรื่องของการโฆษณาชวนเชื่อแต่พอมาวันนี้เนี่ยข่าวเนี่ยมันมาทางมือถือพอมันมาทางมือถือทุกๆคนนี่ก็สามารถจะรับรู้แล้วก็คิดวิเคราะห์พิจารณาจาก แหล่งข่าวที่ได้รับมาอย่างวันนี้เนี่ยมันมีเรื่องของความน่ากลัวอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าราชกิจจานุเบกษาที่บอกว่าห้ามเสนอข่าวทำให้ประชาชนหวาดกลัวหรือมีเจตนาบิดเบือนข่าวสารข้อมูลอันมีผลกระทบต่อความมั่นคงของรัฐหรือความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชน อันน่าอันน่าเนี่ยนะประเทศนี้มันปกครองด้วยความกลัวแล้วก็ขับเคลื่อนด้วยเสียงด่ากาลาแลนด์ดินแดนสวรรค์ของผู้ทรงอิทธิพล นะห้ามเสนอข่าวที่ทำให้ประชาชนเกิดความหวาดกลัวหรือมีเจตนาบิดเบือนข้อมูลข่าวสารกระทบต่อความมั่นคงของรัฐหรือความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชน ราชกิจจานุเบกษา มันคืออะไรอ่ะ คือออกมาบ่อยอ่ะออกมาบ่อยซะจนกูงงมันเหมือนเชือกใช่ไหมเชือกที่ออกมารัดคอประชาชนว่ามึงมึงทำไม่ได้นะมึงอย่าทำนะมึงทำมึงมีความผิดนะแล้วสิ่งที่น่าสงสัยอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของนางสาวทิพานันนางสาวทิพานันคือใครนางสาวทิพานันสิริชนะนะฮะอดีตรองโฆษกพรรคพลังประชารัฐจากแหล่งข่าวของ The Standard นะครับว่าทิพานันได้ประสาน หน่วยงานสอบแก๊งรับจ้างจัดฉากแกล้งตายบนถนนด้านตำรวจเตรียมพิสูจน์ข้อเท็จจริงสร้างสถานการณ์หรือไม่ ปึ๊บพาดหัวข่าวเป็นอย่างนั้นแล้วก็ตามด้วยเนื้อข่าวว่าวันนี้ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมทิพานันสิริชนะประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ทิพานันสิริชนะมีตำแหน่งอะไร ในสำนักเลขา นายกรัฐมนตรีได้ออกมากล่าวถึงกรณีโลกออนไลน์แชร์ภาพจับผิดการจัดฉากภาพผู้เสียชีวิตนอนริมถนนภาพคนล้มบนถนนเพื่อสร้างสถานการณ์ให้เกิดความเข้าใจผิดว่าเป็นผลกระทบจากโควิดและเมื่อได้ประสานงานให้ผู้เกี่ยวข้องตรวจสอบข้อเท็จจริงก็พบว่าบางกรณีน่าสงสัยว่าเป็นการจ้างไปนอนล้มในสถานที่ต่างๆเพื่อถ่ายภาพและส่งคลิปอันนี้เข้าเข้าข่าย เฟคนิวหรือเปล่านำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จหรือเปล่า ใช่ไหมคือสิ่งที่ผมเห็นนะ ผมเห็นมีแต่หน่วยงานของรัฐน่ะที่ข่มขู่คุกคามแล้วก็ยัดคดียัดข้อกล่าวหาให้กับประชาชนอย่างกรณีนี้เขาบอกว่าได้ประสานงานเกี่ยวข้องตรวจสอบข้อเท็จจริงในบางกรณีที่น่าสงสัยแล้วเรื่องจริงที่เกิดขึ้นที่มีคนไปล้มตายอ่ะไอ้นั้นน่ะเรื่องจริงอ่ะคุณมีการบูรณาการแก้ไขปัญหาอย่างชัดเจนแล้วหรือเปล่าเรื่องของเตียงผู้ป่วยอ่ะเรื่องของการตรวจผู้ติดเชื้อแล้วก็ระเบียบการปฏิบัติสำหรับผู้ที่ติดเชื้อใช่ไหม คือทุกสิ่งทุกอย่างนำมาสู่เรื่องของการออกราชกิจจานุเบกษาออกกฎหมายเพื่อที่จะมาเอาผิดกับประชาชนทั้งนั้นเลยนะ เห็นไหม มีย้ำอีกว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการสร้างความตื่นตระหนกให้สังคมซ้ำเติมวิกฤตทำลายขวัญและกำลังใจของพี่น้องประชาชนสิ่งที่ทำลายขวัญทำลายกำลังใจของพี่น้องประชาชนคือการที่รัฐบาลนี่แหละออกกฎออกระเบียบออกเหี้ยอะไรสารพัดพรกฉุกเฉินน่ะ ใช่ไหมมึงออกมาสองปีแล้วเนี่ยมึงคิดว่ามันทำให้คนรู้สึกดีเหรอที่มีพรกฉุกเฉินแต่ปัญหาโควิดเนี่ยมันไม่ได้หายไปเลยและที่สำคัญปัญหาโควิดมันไม่ได้เกิดจากประชาชน มันเกิดจากข้าราชการความบกพร่องของหน่วยงานรัฐใช่ไหมคือถ้าไม่โง่งมแบบปิดหูปิดตาเนี่ยนะมันก็จะรู้นะว่าการเกิดการแพร่ระบาดในในประเทศไทย สองสาม ครั้งที่ผ่านมาแล้วก็กระจายเนี่ยเกิดจากการบริหารงานผิดพลาดการตัดสินใจผิดพลาดแล้วก็การไม่ใส่ใจที่จะแก้ไขปัญหาอย่างแท้จริงแถมยังออกกฎหมายมากดหัวใช่ไหมหนึ่งออกพรกฉุกเฉินสองล็อกดาวน์สามเรื่องของวัคซีนไอ้พวกนี้เนี่ยมันเป็นตัวทำลายขวัญและกำลังใจนะใช่ไหมมันทำให้คนเนี่ยไม่มีงานทำคนตกงานนะแล้วคนที่ติดเชื้อเนี่ยอย่างเมื่อวานซืนเมื่อวานซืนที่ผมไปลงจำนำอ่ะมีผู้ป่วยติดเชื้อน่ะเขาบอกว่าที่บ้านเขาเป็นทั้งครอบครัวแต่ต้องไปไปส่งดอกที่โรงจำนำอ่ะโอ้โหได้ยินแล้วก็ใจเป้าเลย <laughs> อกอีแปนจะแตก ใช่ไหมและและทีนี้คือไอ้ไอ้เงินกู้เนี่ยแล้วมันย้อนไปถึงเรื่องเงินกู้นะที่รัฐบาลเนี่ยไปกู้มาแล้วก็บอกว่าจัดสรรเงินเพื่อบริหารจัดการเกี่ยวกับโควิดแล้วแล้วท้ายที่สุดเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำอะไรจริงๆจังๆปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างนี้ไปตกอยู่กับประชาชนประชาชนเท่านั้นเองที่ รับชะตากรรมแล้วยังต้องมาคอยโชคชะตาใช่ไหม ท้ายที่สุดพอเสียชีวิตต้องมาบอกว่าอ๋อมันเป็นเวรเป็นกรรมคือคือทุกสิ่งทุกอย่างนี้ไปโยนความผิดให้เวรเป็นเวรเป็นกรรมซึ่งมันไม่ใช่เรื่องจริงมันคือว่าการที่รัฐบาลมันห่วยใช่ไหมคือเอาง่ายๆเนี่ยปัญหามันอยู่ที่อันไหนทำไมไม่ไปไปจัดการตรงต้นตอของปัญหาใช่ไหมแล้วพอครั้นคนไม่พอใจออกมา ออกมาประท้วงออกมาขับไล่ออกมาเรียกร้องอ่ะอย่างการเรียกร้องวัคซีนเนี่ยกลับกลายเป็นว่าคนที่ไปเรียกร้องหาวัคซีนเนี่ยเป็นพวกผู้สร้างความไม่สงบเหรอเป็นพวกผู้ชุมนุมอย่างผิดกฎหมายคือโอ้แล้วมาเห็นข่าวของทิพานันเนี่ยทิพานันนี้เธอเป็นอะไรในสำนักเลขาก็ไม่บอกแต่รู้ว่าเธอเคยเป็นรองโฆษกของพลังประชารัฐวิกฤตตอนนี้เนี่ยแน่ๆเลยก็คือว่าบุคลากรทางการแพทย์หมอพยาบาลที่ส่วนหน้าเลยนะใช่ไหมที่เขาไม่ได้รับวัคซีนที่ดีใช่ไหมและที่สำคัญก็คือว่าวันนี้เนี่ยมันยังไม่มีใครเนี่ยเอาเชื้อเนี่ยมามาทำการสังเคราะห์ว่ามันเป็นอะไรยังไงแล้วเราประเทศไทยเราจะผลิตยาอะไรเข้ามา สู้ใช่ไหมแทนที่จะรอวัคซีนจากต่างประเทศประเทศไทยเรามีนักวิจัยเก่งๆก็เยอะแต่ไม่ทำอ่ะเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะว่าถูกห้ามใช่ไหมห้ามให้มีการพัฒนาห้ามให้มีการผลิตใช่ไหมผลิตวัคซีนใช่ไหมถูกห้ามไม่ให้ทำเลยใช่ไหมแล้วมันปกครองกันง่ายไงปกครองกันง่ายคือใครที่ไม่พอใจอะไรเรียกร้องอะไรเนี่ยนะ มีความผิด นะดูเดี๋ยวว่าความผิดเกี่ยวข้องทั้งขบวนการคือหนึ่งผู้รับจ้างผู้ว่าจ้างแล้วก็ผู้นำเข้าข้อมูลในสื่อโซเชียลอาจเข้าข่ายฝ่าฝืนสิบเอ็ดข้อของข้อกำหนดฉบับที่ยี่สิบเจ็ดเรื่องมาตรการเพื่อไม่ให้มีการบิดเบือนข้อมูลข่าวสารอันเกิดความเข้าใจผิดในสถานการณ์ฉุกเฉิน มีโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทแล้วสิ่งที่รัฐบาลทำแต่ละวันเนี่ยมันมีแต่ปกปิดซ่อนเร้น นะและสร้างความหวาดกลัว ดูสิเอาคนไปกองไว้ที่บางซื่อนะเปิดให้ลงทะเบียนฉีดวัคซีนแล้วก็ไม่สามารถที่จะลงทะเบียนได้เนี่ยและสิ่งหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่ความผิดของรัฐบาลเลยเหรอเป็นความผิดของประชาชนใช่ไหมที่เลือกรัฐบาลชุดนี้เข้ามาบริหารประเทศใช่ไหมหรือว่ายังไงนี่แหละครับมันคือราคาที่ประชาชนทุกคนในแผ่นดินนี้ต้องจ่ายคุณรับเงินเข้ามาตอนเลือกตั้งเนี่ยที่ผมพูดอย่างนี้ได้เพราะว่าผมคือหนึ่งใน ตัวแทนผู้สมัครลงสสไงผมได้รู้ได้เห็นใช่ไหมว่าประเทศนี้เนี่ยมันเป็นประเทศที่ไม่มีการพัฒนาในเรื่องของการเมืองใช่ไหมในเรื่องของการมีส่วนร่วมของประชาชนต่อการเมืองคือทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกันใช่ไหมตามตัวบทในรัฐธรรมนูญเขียนไว้ประชาชนมีสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นในการลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคุณมีสิทธิ์แค่เสียภาษีกับเลือกตั้งแต่หลังจากเลือกตั้งมาแล้วคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไปประท้วงขับไล่ หรือเรียกร้องสิทธิ์ของคุณคืนมาได้เลยเช่นนั้นหรือคือความผิดพลาดทั้งหมดนี้มันเกิดมาจากอะไรรู้ป่ะ มันเกิดมาจากรัฐธรรมนูญปีหกสิบนี่ไงรัฐธรรมนูญปีหกสิบเนี่ยมันคือตัวปัญหาเพราะว่ารัฐธรรมนูญตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้ให้สิทธิประชาชนเข้าถึงในเรื่องของหน้าที่อันชอบธรรมที่จะตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลเลยอำนาจทั้งสามอำนาจที่ได้จากประชาชนไปมันถูกจำหน่ายจ่ายแจกไปสู่รัฐบาลไปสู่สสใช่ไหมก็คือคณะนิติบัญญัติคณะบริหาร แล้วก็ศาล แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันมีอำนาจอีกอำนาจหนึ่งใช่ไหมที่อยู่เหนือสามอำนาจนั้นทั้งๆที่ว่ามันถูกเขียนในรัฐธรรมนูญว่าประเทศไทยปกครองโดยระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขแต่ท้ายที่สุดแล้วอำนาจทั้งสามอำนาจนี้ต้องไปอยู่ใต้อำนาจของพระมหากษัตริย์จริงหรือไม่จริงหรือไม่อันนี้คือข้อสงสัยนะที่ที่ผมติดค้างอยู่ในใจกลับกลายเป็นว่าวันนี้เนี่ยประชาชนเนี่ยแทนที่จะหวาดระแวงกับเรื่องของโรคโควิดแต่ยังถูกปิดหูปิดตาปิดปากด้วยกฎหมายต่างๆและเจ้าหน้าที่เนี่ยก็เห็นประชาชนเป็นศัตรูใช่ไหมทุกสิ่งทุกอย่างที่ประชาชนเรียกร้องประชาชนขอให้แก้ไขรัฐบาลไม่เคยสำเนียกนะไม่เคยเอาไปใส่ในสมองที่จะคิดแก้ไขให้มันถูกต้องประเด็นสำคัญง่ายๆก็คือว่าแพทย์แผนไทยแพทย์ทางเลือกมีการเก็บตัวอย่างทำการวิจัยทำการศึกษาข้อมูลของยาสมุนไพรที่จะช่วยเป็นทางเลือกให้ประชาชนในการต่อสู้กับโรคระบาดครั้งนี้หรือเปล่าใช่ไหมเออทุกวันนี้นี่ทำไมทางทางรอดของเราก็คือว่ามี มีวัคซีนชิโนแวคอย่างเดียวเหรอ ฮะถึงได้โอ้โหตะบี้ตะบันสั่งซื้อกันมาเหลือเกินใช่ไหมไอ้เรื่องข่าวปลอมเรื่องเรื่อง fake news นี่ไปไปมามาเนี่ยผมว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาตินี่แหละเป็นตัวเผยแพร่ข่าวปลอมพวก fake news ต่างๆออกมาข่มขู่ออกมาคุกคามประชาชนไม่ให้พูดเรื่อง เหตุการณ์ที่เขาประสบพบเจอ แถมซ้ำร้ายนี่ยายยายทิพานันเนี่ยออกมาบอกว่าจะมีการเข้าใจผิดเพราะมีคนถ่ายภาพไปแล้วแล้วภาพที่มอเตอร์ไซค์อ่ะตายขนาดก้มหน้านั้นน่ะสิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงนั้นน่ะมันเป็นภาพจริงเนี่ยแล้วรัฐบาลมีการแก้ไขยังไงฮะกับปัญหาที่ทำไมคนต้องไปเสียชีวิตกลางถนนแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่แถววัดบวรนิเวศน่ะใช่ไหมคนเสียชีวิตนอนเสียชีวิตตั้งแต่ตอน สิบเอ็ดโมงอ่ะเห็นไหมไม่มีคนไปเก็บศพจนถึงเที่ยงคืนคือมันมีทุกวันใช่ไหมมีทุกวันแล้วบุคลากรทางการแพทย์พยาบาลเนี่ยหมอเนี่ยเสียชีวิตเนี่ย มันเป็น fake news เหรอ ฮะท่านว่ามันเป็น fake news เหรอและไอ้ภูเก็ตแซนด์บ็อกเหมือนกันภูเก็ตแซนด์บ็อกเนี่ยออกข่าวมาว่าโอ้มีเม็ดเงินเข้ามานับแสนแสนล้านมีนักท่องเที่ยวจองห้องไม่ต่ำกว่า สองแสน ห้องอะไรเนี่ยแต่ความเป็นจริงมันไม่ใช่อย่างนั้นการแพร่ระบาดในภูเก็ตมันก็ยังเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยวันนี้นี่นี่ผู้ว่าราชการจังหวัดประกาศเคอร์ฟิวและประกาศเป็นเป็นล็อกดาวน์จังหวัดภูเก็ตแล้วไม่ให้คนเข้าคนออกอ่ะและนี่เหรอมันคือเรื่องมันเป็นเรื่องจริงหรือว่าเป็น fake news ล่ะใช่ไหม ผมไม่เข้าใจนะว่าทำไมเราจะต้องมาทนอยู่กับกับรัฐบาลแบบนี้เนาะแล้วยิ่งมีหมอมาหมาออกมาบอกว่าโอ้เราต้อง กักตัวต้องเก็บสตุนเสบียงเพราะว่าเนี่ยมันจะมีการแพร่ระบาดรุนแรงครั้งใหญ่อีกแล้วนะเฮ้ยงานไม่มีทำนะจะกินก็ยังไม่มีแถมนี่ยี่สิบเก้าวันนี้ยี่สิบเก้ากรกฎาคมแล้วใช่ไหมอีกสองวันนี้ก็จะ สิ้นเดือนแล้วใช่ไหมอ่า ค่าบ้านน่ะ จะต้องจ่ายใช่ไหมค่าค่าครองชีพอ่ะ ค่าอยู่ค่ากินค่าครองชีพมันไม่มีลดลงเลยนะมันสูงขึ้นสูงขึ้นเลยนะใช่ไหม หมูเป็ดหมูเห็ดเป็ดไก่เนี่ยราคามันแพงขึ้นเลยนะกับข้าวกับปลาอะไรที่ซื้อหามาใช้นี่มันแพงขึ้นนะ ไม่ใช่ว่ามันถูกนะหรือว่ามันราคามันจะคงที่ใช่ไหม เหนื่อยตอนนี้มันมีโอลิมปิกใช่ไหม โอลิมปิกที่ญี่ปุ่นนี่ก็กำลังจะมีประเด็นร้อนอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของบรรดานักกีฬาที่ไปแข่งขันที่นู่นใช่ไหมคุณว่าโอลิมปิกเนี่ยมันเป็นกีฬาของมนุษยชาติหรือกีฬาของของของใครอ่ะใช่ไหมผมมองไปว่าตอนนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องของธุรกิจเต็มรูปแบบเลยเนาะใช่ไหมมีนักกีฬาเป็นนักเทนนิสที่เขาบอกว่าถ้าเขาเสียชีวิต เพราะอากาศร้อนเกินไปเนี่ยใครจะรับผิดชอบกับการเสียชีวิตของเขาอันนี้เป็นประเด็นที่น่าคิดนะที่เกิดขึ้น แล้วคือสภาวะโลกร้อนมันมีปัญหาต่อเนื่องต่อเนื่องมาไม่รู้จบรู้สิ้นเนาะ เมื่อหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานี้คุณ ศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ได้มาทวิตข่าวรัฐบาลปิดปาก call out ขยายอำนาจปิดเน็ตปิด ไอ พี address ยัดคดีประชาชนติดดาบให้กสทช.มีอำนาจเต็มแบนสื่อปิดปากอินฟลูเอนเซอร์ขวางดาราแสดงออกปิดกั้นเพจปิดกั้นปากประชาชนมิน่าล่ะเนี่ยผมไม่ได้ไลฟ์เฟซบุ๊กมานานเลยอ่ะเพราะว่าพอนั่นเสร็จมันมันขึ้นหน้าขาวหน้าขาวปิดกั้นการมองเห็นเหลือเกิน มาร์คซักเกอร์เบิร์กนี้เธอ เฟซบุ๊กประเทศไทยนี้ไว้ใจไม่ได้แล้วมั้งหรือว่ายังไงวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมรัฐบาลได้ออกพระราชกิจจานุเบกษาข้อกำหนดความในมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนดการบริหารงานราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินเห็นไหมพรกฉุกเฉินอีกแล้ว นะหนึ่งห้ามผู้ใดเสนอข่าวจำหน่ายหรือเผยแพร่ซึ่งหนังสือสิ่งพิมพ์หรือสื่ออันอันใดที่มีข้อความอันอาจทำให้ประชาชนเกิดความหวาดกลัวหรือเจตนาบิดเบือนข้อมูลข่าวสารทำให้เกิดความเข้าใจผิดในสถานการณ์ฉุกเฉินจนกระทบต่อความมั่นคงของรัฐหรือความสงบเรียบร้อยศีลธรรมอันดีของประชาชนในเขตพื้นที่ที่ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินนี่มันปกครองด้วยความหวาดกลัวใช่ไหมใช้อำนาจใช้กฎหมายอ่ะมีอาวุธมีกฎหมายเป็นอาวุธนี่กดกดหัวประชาชนไม่ให้พูดไม่ให้แสดงออกทางข้อความเห็นเลยเนี่ยใช่ไหมคือการเมืองนี่มันเป็นเรื่องของของการดิ้นรน การเอาตัวรอดของประชาชนเพื่อที่จะได้ได้รับการดูแลการเอาใจใส่นะการปฏิบัติ เพราะว่าอะไรเพราะว่าประชาชนคือผู้ที่เสียเงินจ้างคณะบุคคลกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งใช่ไหมเข้ามาทำหน้าที่บริหารจัดการในในเรื่องการเมืองนี้เองนะเรื่องชีวิตความเป็นอยู่เรื่องปากท้องเพราะเราเชื่อว่ากลุ่มคนที่อาสาเข้ามาทำงานเนี่ยเป็นผู้มีความเชี่ยวชาญมีความรอบรู้แล้ว สามารถที่จะทำให้ประเทศชาติทำให้สังคมเนี่ยมัน มีความพัฒนายั่งยืนนะมีความเจริญเทียบเท่าอารยประเทศแต่ในความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบันเนี่ยเรายังไม่พบเห็นความความจริงที่มันเป็นรูปธรรมที่ว่าประเทศนี้มีการพัฒนารายได้ต่อหัวต่อจำนวนประชากร จี ดี พี เนี่ยเพิ่มสูงขึ้นมันไม่ใช่อย่างนั้นนะสิใช่ไหมโอ้โหอย่างนี้เหรอที่เราเรียกว่าประเทศประชาธิปไตยคืออ้างว่าเป็นประชาธิปไตยแต่พฤติกรรมที่ทำนี่มันไม่มันเป็นเผด็จการน่ะแต่บอกว่าเป็นประชาธิปไตยแล้วก็ยังมีคนหลงเชื่อใช่ไหม ว่ามันคือประชาธิปไตยแบบไทยๆ ซึ่งประชาธิปไตยแบบไทยๆมันไม่มีนะมันมีแต่ประชาธิปไตยระบบการปกครองประชาธิปไตยที่ประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจไม่มีแบบของไทยๆแบบของอเมริกาแบบของอังกฤษหรอกเพราะพื้นฐานมันมาจากสิทธิความเท่าเทียมกันความเป็นมนุษย์ภูเก็ตปิดจังหวัดห้ามเข้าทั้งทางน้ำทางบกเครื่องบินยกเว้นรถฉุกเฉินขนส่งยาสินค้าอุปโภคบริโภคมีผลตั้งแต่วันที่สามถึงวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี่ไงนี่คือการประกาศพรกภาวะสภาวะฉุกเฉินมันต้องมีทิ้งช่วงหนึ่งอ่าประมาณเจ็ดวันใช่ไหมไม่ใช่ประกาศปุ๊บ นั่นเลยมึงคือมึงทำงานไม่มีแผนไงใช่ไหม เออผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนายณรงค์ วุนซิลลงนามคำสั่งจังหวัดภูเก็ต นะยกระดับมาตรฐานการคัดกรองการเดินทางเข้าจังหวัดภูเก็ตมีผลตั้งแต่วันที่สามถึงสิบหกสิงหาคมแล้วไอ้คนที่ไปบอกว่าเปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์น่ะแล้วเปิดประเทศในหนึ่งร้อยยี่สิบวันน่ะไอ้นั่นมัน fake news หรือเปล่าใช่ไหมคือพูดแล้วทำไม่ได้อ่ะพูดแล้วมันมีผลเสียทำให้เกิดปัญหาตามมาอย่างไม่สิ้นสุดอย่างนี้เนี่ยมีความผิดไหมในในในการโฆษณาชวนเชื่ออย่างนั้นใช่ไหม คือเอาง่ายๆคนที่จะมาเที่ยวเนี่ยถ้าเป็นต่างชาติเนี่ยเขามาพักผ่อนใช่ไหมตอนกลางวันก็อาจจะว่ายน้ำหรือเดินเล่นอะไรอยู่ในโรงแรมหรือบริเวณใกล้เคียงใช่ไหมแต่ตอนกลางคืนเนี่ยเขาก็ต้องใช้ชีวิตกลางคืนออกไปดูโชว์ออกไปดื่มไป หาอะไรที่ชีวิตกลางคืนใช่ไหมแต่ทีนี้มันไม่มีความพร้อมตรงนั้นนะ อย่าว่าแต่ภูเก็ตเลยพัทยาหาดใหญ่และที่ไหนอีกกรุงเทพ คือสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆที่ที่ที่มีสำหรับต้อนรับนักท่องเที่ยวเนี่ยมันมันเป็นอัมพาตมันตายไปหมดแล้วนะ ก็คิดดูว่าตอนนี้เนี่ยอย่างสวนสัตว์ใช่ไหมซาฟารีอย่างเงี้ยปิดบริการมาเท่าไหร่แล้วและดรีมเวิลด์ปิดมาเท่าไหร่แล้วใช่ไหม เมืองโบราณก็ปิดใบหยกสกายที่ที่เราจะพานักท่องเที่ยวไปทานอาหารทานดินเนอร์ก็ ก็ไม่มีนักท่องเที่ยวแล้ว ไอ้ river river cruise เนี่ยดินเนอร์ river cruise เนี่ยที่จะลงพานักท่องเที่ยวลงเรือไปทานอาหารก็ก็ไม่มี ไม่สามารถจะเปิดให้บริการได้เพราะมันไม่มีนักท่องเที่ยวใช่ไหม แล้ว สยามเนรมิตเนี่ยที่ผมจะต้องพาทัวร์พาไปลงไปทานข้าวแล้วก็ไปดูโชว์ก็ ก็ ไม่สามารถเปิดให้บริการมา ก็ปีนี้ก็ปีที่สองใช่ไหมปิดตั้งแต่หนึ่งเก้าอ่ะคือคุณคิดดูว่าการที่รัฐบาลโกหกทุกวันทุกวันเนี่ยแต่ออกกฎหมายมาเพื่อจัดการประชาชนแม่มันมันมีอำนาจแต่ว่ามันไม่มีความรับผิดชอบในอำนาจที่มีเนี่ย โอ้โหล่าสุดสามชีวิตสุดลำบากอาศัยห้องสี่เหลี่ยมล้อมสังกะสีอันว่างเปล่าเงินซื้อข้าวไม่มีต้องแบกหน้าติดหนี้ แลกข้าวกล่องประทังชีวิตไอ้นี่มันมันมันข่าวจริงๆอ่ะเผยแพร่ไม่ได้ผิดกฎหมายเพราะทำให้ประชาชนตื่นตระหนก ข่าวสดเมื่อสองชั่วโมง ประยุทธ์ลงนามในข้อกำหนดออก ตามความในมาตราเก้าแห่งพรกบริหารราชการฉุกเฉินคือวันนี้เนี่ยสิ่งที่ กบในกะลากบในกะลาแลนด์ทั้งหลายเนี่ยก็ก็คือทุกคนเนี่ยจะเสียชีวิตจะติดเชื้อโควิดเนี่ยมันโอ้โหมันอัตรามันเป็นเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยคนมีโอกาสติดเชื้อได้นี่อัตราสูงสูงเกินเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะเพราะว่าบางคน บางคนนี่ติดเชื้อแต่ไม่สามารถที่จะเข้ารักษาตัวอะไรได้ต้องทำมาหากินนะใช่ไหมเพราะว่า หากินไปวันๆโอเควันนี้ขอจบแต่เพียงแค่นี้ก่อนเนาะ สวัสดีครับ